สวัสดีครับพ่อพี่น้องปอปายสุภุสคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าเช่นเก่าเช่นเคยอยู่ที่โกดัง บนสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจับช่วง หลังจากช่วงนี้ฝนตกนะครับ ฝนตก นะครับฝนตกมาขึ้นนะครับเนาะนี่เฮ็ดให้โกดังเขาแฉะ เออนี่ครับรถกระจอดเต็มโกดังคือเก่านะครับเด้อ รถกระจอดเต็มโกดังคือเก่าครับผมนี่ครับ เอ้ยนี่ครับเออ นี่ครับว่ามีการมีงานเลยครับช่วงนี้ครับ อ่ะ มื้อนี้มื้ออื่นนี่นะครับเริ่มสิออกการออกงานกันแล้วเพราะว่าเป็นมื้อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่พอมีงานอยู่ครับนี่ นะครับ นะครับ ใครสนใจ ทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเวทีเครื่องเสียง รถแห่ เล็กแห่ใหญ่นะครับสิบสองล้อก็มี สิบสองล้อติดเครื่องเสียงครับมื้ออื่นนี่ครับ ทุกหน่วยทุกอย่างก็พอมีงานอยู่ครับวันเสาร์อาทิตย์ครับ มีผู้ละงานสองงานนี่แหละครับผมนะ อีกก็บ่มีเนาะครับเนาะ สำหรับอันตัวสองก็สิเดินทางมื้ออื่นครับแต่ว่างานมีวันที่สองพูนอยู่กาฬสินธุ์ครับเพิ่นล่ำสิ่ง เป็นงานกลางเว้นแล้วครับเด้อหมอลำ จะพาปัญหามาเองว่าซั่น จ้างเครื่องเสียงอันตัวสองไป เฉลิมฉลองงานวันที่สองนี่ครับทั้งกาฬสินธุ์ แล้วครับ เด่นเที่ยงของวันที่สองหอดหกโมงแลงครับผม เอ้นี่ครับ นะครับ ใครอยากได้ พิธีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์เฮาก็มีเด้อจอหน่อยจอใหญ่ นะครับระบบฟิล์มใช้ฟิล์มใช้ดิจิตอลก็มีครับผมนี่ นี่ครับ มื้ออื่นพุ่นน่ะเริ่มเดินทางออกงานออกการกัน นะครับ นี่ทีมงานกำลังเช็คระบบรถแห่ อ่าผู้ใดสิออกงานก็เช็ครถเช็คล่าเช็คระบบเสียงก่อนออกเดินทางว่างกับจูนนี่ครับจูน จูนเครื่องเสียงตัวนี้สิบสองดอกไม้ นะครับ นะครับช่วงนี้ไฟมีการมีงานกันระมัดระวังครับฟ้าฝนนี่ครับฝนตกมาขึ้นนี่ ฝนตกเบิดคืนแต่ว่าตกบ่แห้งหรอกตก เบิดคืน เออทีมงานก็ไปหาไต่กบไต่เขียดกันเออพอได้กินเนาะครับในช่วงนี้ ครับทีมงานกับพักกันอยู่นี่ครับ ที่นี่ก็มีข้าวให้กินมีที่ให้นอน เออ มีงานให้ทำนะครับ ไม่ได้มีงานเกินกันไปนะครับส่วนมากสิมีแต่พร้อมกันที่ครับช่วงนี้เออมื้ออื่นก็สิเริ่มมีงานกันแล้ว บางทีงานไปมื้อนี้ว่าจ้างงานมื้ออื่น ส่วนผมไปมื้ออื่นครับเพราะว่างานวันที่สองครับงานกลางเว้นเนาะมื้ออื่นก็ไปตั้งไว้ก่อนยามกลางคืน เออเป็นงานกลางวันวันที่สอง ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับอุบลไซส์สตาร์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดออนทัวร์สองครับ นะครับ ราคาบ่แพง อย่างที่คิดครับผม ราคาเจ็ดแปดพันเขาก็มีเด้อชุดนี้น้อยนะครับ ห้าหกพันเราก็มีนะครับรถมีรถเวทีมีอยู่คันหนึ่งครับรถเป็นรถเวที โอ้ย เป็นรถเวทีครับผมนี่ นะครับ กระเบิงบรรยากาศยามเช้าครับหลังฝนตกมานี่ นะครับ นี่ครับไปออกการออกงานกระยานจังสินะครับฝนจะตกนี่ฮะเมืดครึ้มมาอีกตกอีกบ่จักบ่นี่ อ่าตกรถครับบ่มีงานน้ำเขาดอก เป่าตกเป่าเศร้า มื้ออื่นมื้อเฮืออย่าตกเพราะว่ามีการมีงานกันมื้ออื่นนะครับเด้อ ครับรถก็จอดเต็มโกรังคือเก่าครับผม นะครับฝากไว้นะครับสบุญไซส์เศร้าหนึ่งเก้ากับเจ็ดกับเวทีเครื่องเสียง รถแห่ภาพยนตร์เครื่องปั่นไฟจอ แอล อี ดี ทุกท่าน นะครับ คอยสนับสนุนบริการ เอาบริการ เต็มรูปแบบอยากได้แบบไรอยากได้ครบชุดครบบ่ครบชุดอยากได้เอาหมอลำนักดนตรีพร้อมกันแล้วแต่ครับ เอาแต่เวทีเครื่องเสียงก็ได้ครับผมมีวัตถุ สิ่งทุกอย่าง อ่า จากนั้นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่รับชมคลิปสันต์ซาวด์ด้วยมาตลอดครับผม เออช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสมาไสอยู่แต่โกดังเนี่ยนะครับผม เออ จะได้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับบุญไซซาวหนึ่งเก้าก็ติดเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์นะครับเด้ออ่ะ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำอีกเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ